สวัสดีครับ วันนี้ยามส้มนะครับ ก็จะมาพูดถึงเรื่องของเครื่องแต่งกายกับคำศัพท์ง่ายๆที่เราได้ยินกันตลอดในวงการออกแบบเครื่องแต่งกายหรือแฟชั่นนะครับ วันนี้ก็จะเป็นคำว่า inspiration แล้วก็ concept ครับ แต่วันนี้ขอพูดถึงเรื่องของ inspiration ก่อนนะครับ ถ้าพูดควบคู่กันเลยเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะยาวไปนะครับ inspiration ก็คือแรงจูงใจในการแรงบันดาลใจนะครับในการออกแบบเครื่องแต่งกายนะครับ หรือแฟชั่นนะครับเอ่อ inspiration เนี่ยมันจะมาได้จากทุกที่นะครับ หรือภาวะรอบตัวเราเลยนะครับ แรงบันดาลใจเนี่ยเขาบอกว่าเป็นสิ่งที่ไม่ต้องขวนขวาย ไม่ต้องพยายามที่จะแบบว่าโอ้ในการทำงานนี้ฉันต้องหาแรงบันดาลใจอะไรสักอย่าง บางทีเราปล่อยใจว่างๆแล้วก็ไปในที่ต่างๆนะครับ อาจจะเจอแรงบันดาลใจขึ้นก็ได้ หรือกลับไปอีกครั้งหนึ่งในที่เดิม มันอาจจะไม่เจอสิ่งนี้แล้วก็ได้นะครับ อาจจะเจอสิ่งใหม่ อันนี้ก็คือเป็นที่มาของแรงบันดาลใจว่ามันมันไม่ต้องบังคับนะครับ มันอาจจะมาจากเรื่องของประวัติศาสตร์วัฒนธรรมศิลปะ หรือแม้กระทั่งเรื่องของนามธรรมเรื่องของพวกบทกวีอะไรต่างๆ พวกนี้นะครับ ว่าเราเอามาตรงนี้มาพัฒนาเป็นงานออกแบบของเราได้ยังไง หรือนำไปสู่พัฒนาไปสู่เรื่องของคอนเซ็ปต์ต่อไปได้ยังไงนะครับ อย่างยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าเราไปเจอผีเสื้อตัวหนึ่งนะครับ เราได้แรงบันดาลใจจากผีเสื้อตัวเนี้ย เรื่องของปีกที่มีลวดลายที่สวยงามนะครับ แล้วก็เอาลายของปีกมาพัฒนาเป็นการออกแบบเครื่องแต่งกายที่มีลวดลายแบบนี้นะครับ หรือในส่วนของนามธรรมก็เช่นของเราไปได้ฟังกวีของกวีกวีของจีนนะครับ หรือกวีของญี่ปุ่นที่มีความแบบเศร้าเสียใจหรืออะไรพวกนี้ แล้วก็พอเราได้ความรู้สึกเนี่ยมากระทบจิตใจเรา แล้วก็พัฒนาไปสู่เรื่องของเครื่องแต่งกาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโทนมูดโทนที่แบบอาจจะแบบดูขรึมๆหน่อยนะครับ เป็นเทาๆอะไรอย่างเงี้ย หรือลักษณะของเนื้อผ้าที่มีความผิวไหวนุ่ม เหมือนว่าบอบบางมากอะไรอย่างเงี้ย เนื้อผ้าที่บอบบาง หรือแม้กระทั่งความผิวไหวอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็ได้ มันก็คือมันมาจากแรงบันดาลใจทั้งหมดทั้งสิ้นนะครับ แล้วก็จะยกตัวอย่างของงานของคุณแม่ให้ฟังนะครับ ที่มีชื่อเสียงนะครับ ก็คือคุณแม่อเล็กซานเดอร์แมคควีนนะครับ ในคอลเลกชันของอีเลเล่ก็คือชุด Oyster นะครับ ที่คุณแม่ไปเจอไปทะเลแล้วไปเจอหอยนางรมนะครับ นี่ก็คือเป็นแรงบันดาลใจได้เหมือนกัน เจอหอยนางรมแล้วพัฒนามาสู่ชุดอีเลเล่นะครับ ที่มีชื่อเสียงมากโดยการที่เอาผ้าชีฟองอัดพีซแล้วมาซ้อนกันเป็นชุดนะครับ แล้วก็พัฒนาไปสู่เรื่องของคอนเซ็ปต์ที่ว่าเกี่ยวกับการล่าอาณานิคมของผู้หญิงคนหนึ่ง โอ้โห เป็นจินตนาการ เป็นชุดที่แบบมาจากจินตนาการไปอีกนะครับนะครับนั่นก็คือชุดที่มีชื่อเสียงของอเล็กซานเดอร์แมคควีนชุดหนึ่งนะครับพอใครพูดถึงอเล็กซานเดอร์แมคควีนก็คือจะคิดถึงชุดออสเตอร์ชุดนี้นะครับก็ก็อย่างที่บอกว่าพูดง่ายๆคือแรงบันดาลใจมาจากหอยนางรมนะครับไม่ว่าไปแค่ไปเที่ยวเจอแล้วก็เอาสิ่งนี้มาพัฒนาเป็นงานออกแบบนะครับ อย่างที่บอกว่าแรงบันดาลใจก็คือมันมาได้จากทุกที่จริงๆโดยที่พยายามที่เราไม่ต้องแบบไปบีบคั้นหรืออะไรนะครับอย่างที่บอกนะครับว่าทุกอย่างคือมันมาจากความรู้ที่มีหรือที่ Jamsom ได้ศึกษามานะครับหรือรู้มาบ้างครูพักรักจำบ้างอะไรเลยครับใครมีอะไรแนะนำหรือผิดพลาดตรงไหนสามารถแนะนำกันได้นะครับขอบคุณมากครับหวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์กับทุกคนไม่มากก็น้อยสำหรับ คนที่ชอบเรื่องของแฟชั่นและประวัติศาสตร์แฟชั่นนะครับขอบคุณมากครับ